สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดียามค่ำนะคะ แต่ว่าคลิปนี้ถ่ายไว้ตั้งแต่ตอน วันเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้ ดูขาห้อยเลยนะคะตรงนี้จะเป็น จุดชมวิว <laughs> จุดชมวิวก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้อิงฟ้าเขาก็มาชมวิวมองนกนะคะ มองนกมองเพื่อนข้างนอกนะคะ ขาก็ ห้อยลงมาเลยนะคะ ตัวใหญ่แล้วนะคะ อิงตัวมีน้ำหนักแล้วนะคะ อิงเป็นสาวแล้วนะคะ มาอยู่กับนุกก็ โอ้ 8-9 เดือนแล้วนะคะ นี่ก็แม่สามสีนะคะ คือ อากาศในบ้านร้อนนะคะ ร้อน ข้างนอกก็ร้อนแต่ก็ไม่เหมือนในบ้านนะคะ ก็มีลมผ่านบ้างนะคะ ข้างนอกนะคะ เด็กๆข้างนอกเขาก็ร้อนเหมือนกัน มันเป็นธรรมชาติของฤดูร้อนนะคะ เป็นธรรมชาติของฤดูร้อน คนก็ร้อนเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่แต่แมวที่อยู่ที่ไหนก็ร้อนนะ นอกจากอยู่ในห้องแอร์นะคะ แต่ว่า มันก็อย่างว่านะคะ มัน ชินใครชินมันเนาะ <laughs> นุกนี่ไม่ได้กลัวร้อนแล้วค่ะ ไม่ได้กลัว อยู่กับพัดลมก็อยู่ได้ โอ้ย อันนี้ทอมบอยนะคะ ทอมบอยขึ้นไปข้างบนแล้ว นุกก็จะเตรียมตัวแล้วนะคะ เตรียมตัวรีบนอนแต่หัวค่ำแล้วก็ พรุ่งนี้จะได้ออกเดินทางไป เยี่ยมหาแม่เกียงที่ขอนแก่นที่บ้านขอนแก่นแต่เช้านะคะ แม่เกียงช่องปังปอนลูกแม่เกียงนะคะ แม่เกียงเลี้ยงแมวจรด้วยนะคะ มี2ช่องนะคะ ช่องของแม่นะคะ นี่แหละค่ะ ก็คอยติดตามชมนะคะ จะทำคลิปให้ชมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ